มาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับผู้ค้าตลาดเมืองใหม่ทยอยเข้ารับการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า เชิงรุกวันสุดท้ายครับขณะที่ร้านค้าภายในตลาดนะครับปิดถึงวันพรุ่งนี้ครับ คุณผู้ชมครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้ครับเป็นบรรยากาศในตลาดเมืองใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ของวันนี้ครับร้านค้าต่างๆภายในตลาดนะครับปิดทำการชั่วคราวสามวันตั้งแต่วันที่เก้าถึงสิบเอ็ดตุลาคม ตามคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่หลังพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นวงกว้าง ขณะที่ที่บริเวณสถานีดับเพลิงหน่วยกู้ภัยพิเศษครับมีประชาชนพ่อค้าแม่ค้าภายในตลาดจำนวนมากมารับการตรวจหาเชื้อโควิดด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ เชิงรุกกับรถตรวจเชื้อชีวนิรภัยพระราชทานตั้งแต่ช่วงเช้า โดยวันนี้ครับจัดชุดตรวจรวม สี่ร้อย จุดและเป็นการตั้งจุดตรวจเชิงรุกเป็นวันสุดท้าย ซึ่งประชาชนที่มีประวัติเดินทางเข้าออกตลาดเมืองใหม่ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงแปด ตุลาคมที่ผ่านมาครับสามารถขอรับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติหรือโรงพยาบาลทุกแห่งพร้อมสังเกตอาการ สิบสี่ วันนับจากวันที่สัมผัสวันสุดท้ายครับ
สำหรับคลัสเตอร์ใหม่ที่ตลาดเมืองใหม่ค่ะล่าสุดพบผู้ติดเชื้อรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง รายเลยนะคะส่วนใหญ่เป็นกลุ่มผู้ค้าขายผักในโรงเขียวแม่ค้าขายน้ำและพนักงานเข็นผักรับส่งทั่วตลาดค่ะรวมทั้งมีการกระจายไปสู่ครอบครัวในพ่อค้าแม่ค้าที่สัมผัสอยู่ที่บ้านด้วยและกระจายไปสู่หลายอำเภอด้วยกันค่ะ
ครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับในพื้นที่ของตลาดเมืองใหม่เนี่ยมันมีร้านค้าเป็นร้อยร้านค้าเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับนี่ก็ไม่รวมคนที่เอาของมาส่งไม่รวมคนที่เดินทางไปซื้อของอีกนะ
ค่ะ ใช่ค่ะและตลาดแห่งนี้ยังเป็นศูนย์รวมด้วยนะคะของจังหวัดเชียงใหม่พืชผักผลไม้สดๆที่อยู่ต่างอำเภอเนี่ยก็มารวมตัวกันที่นี่เพราะฉะนั้นในเรื่องของการโฟกัสและการควบคุมในเรื่องของการแพร่กระจายกับกลุ่มคลัสเตอร์ตรงนี้เกี่ยวกับโควิด
นะฮะ อืม ครับ ใช่ ครับ อืม
สิบเก้า นั้นต้องระมัดระวังอย่างยิ่งค่ะ
ถูกต้อง ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่เดินทางไปใช้ตลาดเมืองใหม่เนี่ยระหว่างวันที่ หนึ่งถึงแปด ตุลาคมก็ไปตรวจได้ที่ทุกโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็สังเกตอาการตัวเองด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเปิดเผยทำ